ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่แปลงเล็กนะครับเนื้อที่สามไร่นะครับสามไร่หนึ่งงาน นะครับ สามไร่หนึ่งงาน พื้นที่ตรงนี้ขึ้นอยู่ตำบลบ้านหอยนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ตำบลบ้านหอยนะครับ บ้านโคกมะกอกนะครับตรงนี้ตำบลบ้านหอยนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรี ที่ดินเราจะเข้าจากถนนลาดยางนะครับ ที่ดินเราติดถนนคอนกรีตนะครับเข้าจากถนนลาดยางเส้นนี้ เข้าไปเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดี๋ยวให้ชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพาเข้าไปชมพื้นที่นะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้ นะครับตอนนี้นะครับบัตรอยู่ตรงปลายนิ้วโป้งเนี่ยนะครับตรงทางเข้า อันนี้ถนนลาดยางที่บัตรถ่ายตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวบัตรจะพาเลี้ยวเข้าไปหนึ่งร้อยเมตร ก็จะถึงแปลงนะครับแปลงที่จะขายนะครับแปลงนี้ หน้ากว้างประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับลึกยาวเข้าไปก็อยู่ที่ประมาณร้อย ร้อยกว่าเมตรนะครับเนื้อที่สามไร่หนึ่งงานหนึ่งตารางวานะครับ นี่เลยนะครับรูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมนะครับ บัตรจะพาขึ้นรถไปนะครับไม่ไม่พาเดินชมด้านล่างนะครับจะพา อ่าขึ้นรถไปชมแปลงนะครับแล้วก็ อ่าจะพาขึ้นรถไปชมแล้วก็จะพาขึ้นรถกลับออกมานะครับ นี่นะครับเราจะเข้าจาก ถนนเส้นนี้นะครับเป็นถนนหลวงนะครับ อ่าหมายเลขไม่แน่ใจนะครับว่าหมายเลขอะไรนะครับบัตรไม่ได้จดหมายเลขถนนมาด้วยนะครับ ถ้าเราตรงไปด้านหน้านี้นะครับจะไปที่ ตลาดกบินบุรีนะครับแล้วก็ไปที่อบตวังดานนะครับจากตรงนี้ไปอบตวังดานก็ ประมาณสักสี่ สามสี่กิโลนะครับ ถ้าเราออกไปตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับแล้วเลี้ยวซ้ายออกไปไปออกสถานีรถไฟดงบังถนนสุวรรณสอน สามสิบสามนะครับจากตรงนี้ออกไปถนนสุวรรณสอนระยะทางเก้ากิโลเท่านั้น นะครับ จากตรงนี้ไปที่ทำการอำเภอประจันตคามนะครับระยะทาง สิบเอ็ดกิโลเท่านั้นนะครับแล้วก็จากตรงนี้ออกไป นิคมสามศูนย์สี่ระยะทางสิบสองกิโลนะครับ ไปที่อำเภอประจันตคามนะครับเราจะไปด้านหลัง นี่นะครับด้านหลังของบัตรเนี่ยนะครับจะไปตามถนนนี้เลยนะครับ สิบเอ็ดกิโลนะครับไปที่ทำการอำเภอประจันตคามนะครับสิบเอ็ดกิโลเท่านั้น แล้วก็ไปนิคมสามศูนย์สี่ก็ไปด้านหลังเนี่ยนะครับ เนี่ยตามรถวิ่งไปเนี่ยนะครับ เพียงแค่สิบสองกิโลนะครับนิคมสามศูนย์สี่ นะครับขี่ตามถนนลาดยางไปโดยไม่ต้องเลี้ยวซ้ายขวาเลยนะครับก็จะไป นิคมสามศูนย์สี่นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมนะครับ ไปชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายนะครับ นี่นะครับขี่ไปตามที่รถวิ่งมานะครับไปด้านหลังนะครับไป ที่ทำการอำเภอประจันตคามนะครับระยะทางสิบเอ็ดกิโลนิคมสามศูนย์สี่นะครับสิบสองกิโลแล้วก็ ไป ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับระยะทางสี่สิบ กิโลเท่านั้น จากตรงนี้นะครับวิ่งไปตามรถเนี่ยนะครับไปตลาดกบินบุรีนะครับระยะทางยี่สิบกิโลนะครับ ที่ดินเราจะเข้า จากถนนเส้นนี้ นะครับเข้าไปเพียงแค่ สักหนึ่งร้อยเมตรนะครับประมาณนี้เลยนะครับหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น นะครับ เราเข้ามาเพียงแค่หนึ่งร้อยเมตรนะครับก็จะถึงเลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมหลักเขตนะครับเราเข้ามานะครับ หนึ่งร้อยเมตรก็จะถึงที่นะครับ นี่นะครับตั้งอยู่ตำบลบ้านหอยนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีมีน้ำประปา ไฟฟ้ามีเรียบร้อยนะครับติดถนนคอนกรีตนะครับ สามไร่หนึ่งงานนะครับสามไร่หนึ่งงานรูปแปลงสี่เหลี่ยมผืนผ้าขม้านะครับ อาราเขตนะครับจะติดกับของเพื่อนบ้านตรงนี้เลยนะครับนี่นะครับเข้ามาหนึ่งร้อยเมตร ก็จะถึงหลักเขตนะครับหน้ากว้างเท่ากับเขาเลยนะครับประมาณสามสิบ สามสิบห้าเมตรนะครับ นี่นะครับ เราก็มาถึงแปลงนะครับที่ต้องการจะขาย นะครับก็คือแปลงด้าน ซ้ายมือเนี่ยนะครับ หลักเขตตั้งแต่ติดกับรั้วของเพื่อนตรงนี้นะครับยาวไปด้านหลัง นะครับยาวไปด้านหลังไปนู่นเลยนะครับยาวไป ยาวไปร้อยกว่าเมตรเลยนะครับแล้วก็ ก็จะยาวตามถนนไปเนี่ยนะครับ ยาวตามถนนคอนกรีตนะครับ มาเรื่อยๆนะครับมาจนถึงเนี่ยนะครับยาว ตามถนนคอนกรีตมา มาถึงหลักตรงนี้นะครับเนี่ยจะมีธงอยู่ด้านซ้ายนะครับนี่นะครับจะมีธงอยู่ด้านซ้ายมือ นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ นี่นะครับจะมีธงอยู่นะครับตรงเนี้ย นะครับจะมีธงด้านซ้าย เดี๋ยวบัตรจะกลับรถมานะครับจะให้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับ ถึงธงตรงนี้แล้วก็ตรงไปด้านหลังเลยนะครับ อยู่ในชุมชนนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับมีเพื่อนบ้าน ล้อมรอบเลยนะครับ ด้านในเข้าไปนี่ก็มีเพื่อนบ้านตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ เราเข้ามาประมาณแค่สักหนึ่งร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวบัตรขออนุญาตกลับรถตรงนี้ นะครับขออนุญาตกลับรถแล้วก็จะพา ไปชมนะครับ อันนี้บัตรกลับรถอยู่นะครับ กลับรถตรงหน้าเพื่อนบ้านเลยนะครับเพื่อนบ้านก็ใจดีทุกคนนะครับโซนนี้ นี่นะครับบัตรกลับรถแล้วนะครับบัตรไม่ได้ตัดนะครับบัตรอยากจะให้ชมให้จบเลยนะครับ มันจะเลื่อมตานิดนึงนะครับฝั่งนี้ นี่นะครับบัตรกลับรถมานะครับก็ นี่นะครับกลับรถมาแล้ว หลักเขตนะครับตั้งแต่ นี่นะครับตั้งแต่หลักธงตรงนี้เลยนะครับเนี่ย นี่นะครับจะมีหลักธงอยู่ด้านล่างจะมีหมุดนะครับมีหมุดมีเสาปูนอยู่นะครับ แล้วก็ตรงตรงไปนะครับ ตรงไป ร้อยกว่าเมตรนะครับแล้วด้านนี้ก็ยาวมานะครับยาวมา เนี่ยนะครับยาวมาเรื่อยๆนะครับมาจนติดกับรั้วของเพื่อนเนี่ยนะครับ ประมาณสามสิบห้าเมตรนะครับยาวมาถึงนี่เลย นี่นะครับยาวมา ยาวมาถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับจะมาติดกับ แนวรั้วของเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ นี่นะครับตรงนี้เลย แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ ยาวไปนู่น นี่เลยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะ ยาวตามถนนคอนกรีตไปนะครับ ประมาณสามสิบห้าเมตร ระดับที่ก็ต่ำกว่าถนนประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ นี่นะครับ คือแปลงนี้เลยนะครับสนใจชมรูปโฉนดนะครับ ตำแหน่งที่ดินก็ทักไลน์เข้ามานะครับ เบอร์ศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมพื้นที่ต่อนะครับ ไปชมเส้นทางนะครับ เราจะออกจากแปลงเนี่ยนะครับออกไปถนน เนี่ยนะครับถนนหลวง นะครับ ชนบทนะครับถนนหลวง ร้อยประมาณร้อยเมตรนะครับอันนี้เป็นแปลงข้างเคียงนะครับที่เพื่อนบ้านเขามาซื้ออยู่กันนะครับเต็มไปหมดเลย นะครับตรงนี้ก็ทำเป็นปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้นะครับ สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นแปลงข้างเคียงแล้วก็มี เพื่อนบ้าน นี่นะครับเรายืนอยู่ในแปลงเราก็มองออกไปจะมองเห็นเลยนะครับถนนลาดยางนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยเมตรนะครับประมาณนั้นนะครับ ตำบลบ้านหอยนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวบัตรจะให้ชม พอเราขี่ออกมานะครับ หนึ่งร้อยเมตร นี่นะครับที่ที่มองเห็นถนนนั่นนะครับ ถนนเส้นนี้ก็ถนนคอนกรีตก็กว้างอยู่นะครับประมาณสัก อ่าสี่ห้าเมตรนะครับประมาณนี้ เราออกมาแค่สักหนึ่งร้อยเมตรก็ถึงถนนเลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าไปด้านนี้นะครับถ้าเราออกมาปุ๊บไปด้านขวามือเนี่ยนะครับก็จะไป ที่อำเภอประจันตคามนะครับไปที่อำเภอประจันตคามไปที่นิคมสามศูนย์สี่ นะครับ ไปนิคมสามศูนย์สี่ไปได้หมดเลยนะครับไปนี่นะครับแล้วก็ไปปราจีนบุรี นครนายกนะครับไปได้ นะครับเข้านิคมสามศูนย์สี่ไปอำเภอศรีมหาโพธิ์ก็ไปได้นะครับเส้นนี้ นะครับ แต่ถ้าเราไปอีกด้านหนึ่งนะครับ ไปด้านนี้ก็จะไป ตลาดกบินบุรีนะครับเนี่ยตามรถไปเนี่ยนะครับ ไปตลาดกบินบุรีนะครับ แล้วก็ไปสี่แยกกบินบุรีนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวบัตรไม่รู้แจ้งราคาไปหรือยังนะครับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวบัตรแจ้งราคาก่อนนะครับอันเนี้ย ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับ ตั้งราคาขายยกแปลงไว้นะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับอันนี้ ราคานี้ยังต่อรองลดหย่อนได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าต่อรองลดหย่อนได้นะครับแต่ว่าจะได้มากได้น้อยอันนี้ต้อง ผู้ซื้อกับผู้ขายต้องมาคุยกันเอานะครับ นี่นะครับ สามไร่หนึ่งงานนะครับสามไร่หนึ่งงานหนึ่งตารางวานะครับขายยกแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างเลย นะครับ ตำบลบ้านหอยนะครับอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับจะห่าง ถนนสุวรรณศรสามสิบสามนะครับเก้ากิโลนะครับนิคม สามศูนย์สี่ สิบสองกิโลนะครับตัวอำเภอประจันตคามนะครับสิบเอ็ดกิโล ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้ามาเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองกิโลเท่านั้น แต่ถ้าท่านเดินทางมานะครับเปรียบเทียบจากทางด้านสนามบินสุวรรณภูมินะครับ ระยะทางหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ชลบุรีนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลเท่านั้น นะครับ ตรงนี้ก็จะมี คาแคร์ล้างรถด้วยนะครับโซนนี้ นะครับถนนเส้นนี้จะมี โรงเรียนมีวัดอยู่ใกล้สถานที่ที่เราต้องการจะขายเนี่ยนะครับอยู่มี ป้อมตำรวจนะครับตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกันนะครับ แล้วก็มีตลาดนัดด้วยนะครับทุกวันนะครับ ถ้าท่านเดินทางมานะครับเปรียบเทียบจากชลบุรีเมื่อกี้นะครับระยะทางสิบ หนึ่งร้อยสิบเก้ากิโลนะครับ แล้วถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับแปดสิบเอ็ดกิโลเท่านั้น นะครับ ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับเพราะว่าอยู่ในชุมชนเลยนะครับแล้วเรา เราก็เข้าจากถนนลาดยางเส้นนี้นะครับเข้าไปเพียงแค่ สักหนึ่งร้อยเมตรนะครับโซนนี้น้ำไม่ท่วมนะครับมี เพื่อนบ้านหลังใหญ่ๆกันเขาชอบมาอยู่กันโซนนี้นะครับ บรรยากาศน่าอยู่เลยทีเดียวนะครับติดถนนเส้นนี้ราคาไร่หนึ่ง อยู่ประมาณไร่ละเจ็ดแสนถึงหนึ่งล้านบาทนะครับ ล้านห้าก็มีนะครับถนนเส้นนี้ไม่รู้ว่าทำไมถึงแพงนะครับ แต่เราเข้าไปในซอยนะครับเนื้อที่สามไร่หนึ่งงาน ขายยกแปลงอยู่ที่หนึ่งล้านสี่แสนบาทนะครับราคานี้พร้อมโอนทุกอย่างเลย นี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็น มีร้านอาหารนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนะครับ นี่นะครับ อยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับบริเวณห่างกันมาแค่สักสองสามร้อยเมตร นี่นะครับมีวัดมีโรงเรียนต่างๆนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้คุณคุณทุกท่านนะครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้านนะครับประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ที่ดินเราจะห่างวัด ตรงนี้นะครับห่างโรงเรียนตรงนี้ไปประมาณสักห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองนะครับถ้าเราขี่ย้อนไปด้านหลังนะครับ พอดีบัตรขี่รถมาเรื่อยๆนะครับเกียร์หนึ่งนะครับอันนี้คือโรงเรียนนะครับ บัตรอยากให้ชมบริเวณรอบข้างแปลงนะครับที่ต้องการจะขายเนื้อที่สามไร่ หนึ่งงานนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม จนจบคลิปจบไลฟ์นี้นะครับถูกใจก็อย่าลืมกด กระดิ่งติดตามด้วยนะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบที่ดิน สามไร่หนึ่งงานนะครับตั้งอยู่ตำบลบ้านหอย อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ